ถึงแล้วว่า สือช่าไห่ ตอนที่พี่บอยพูดอยู่ตรงเนี้ยเจ็ดโมงเช้า เจ็ดโมงเช้าเท่านั้นเธอเธอดู ผู้คนก็เงียบสงบดีนะ เป็นเมืองที่สว่างเร็วมาช่วงนี้พี่บอยมาเดือนมิถุเนาะ เธอรู้ไหมว่าตีสี่ครึ่งนี่สว่างแล้วนะฟ้า สองทุ่มก็ยังมีพระอาทิตย์เห็นอยู่เลย แล้วเธอดูบึง ดูบึงคลองหนองเขา น้ำสะอาดนะเธอ น้ำสะอาดมาก โดยรอบอะเธอมันจะมีต้นหลิวสวยมาก ฉันชอบมาก ทะเลสาบสือช่าไห่ ประกอบไปด้วยสามทะเลสาบ ที่มีชื่อเสียงสามแห่งประกอบด้วยฮะทะเลสาบเชียนไห่ ทะเลสาบโหไห่ และทะเลสาบสีไห่ เนื่องจากบริเวณนี้มีวัดทั้งหมดสิบวัด จึงเรียกว่าสือซาไห่ ซึ่งหมายถึงทะเลสาบที่รายล้อมไปด้วยวัดสิบวัด นั่น เอะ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 เอง มีความรู้ไหม Google ค่ะ โอ้สวยอ่ะ โอ้ดี มันกึ่งกึ่งสวนลุมอ่ะเธอ เป็นสวนสาธารณะ มีคาเฟ่ แล้วก็มีที่ทำกิจกรรม ซ้ายขวาหน้าหลัง หนูหนูหนูเดินไปไหนกันคะ ไม่รู้ เดินไปไหนกันคะ เขาบอกรอบนี้มีชุมชน แล้วก็มีวัด วัดที่เป็นวัดแนวจีนอะเนาะ อยู่สิบวัด เดี๋ยวเราดูซิว่า มีคาเฟ่ให้เรานั่งไหม มีอะไรให้เรากินไหม มันสะอาดนะ มันไม่ใช่สะอาดแค่ตรงจุดท่องเที่ยวนะ ตรงนี้ซึ่งเป็นชุมชนก็สะอาด คำว่าสะอาดคือไม่ได้มีกลิ่นเหม็น ไม่ได้มีเศษขยะ ไม่ได้มีกองขยะ มันดีกว่าที่เราคิดนะ แล้วก็อันหนึ่งที่เป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุด และรู้สึกว่าเออมันใช่เหมาะสมกับการที่คนไทยควรจะมีแบบนี้เนาะ มันมากกว่าตู้หยอดเหรียญคือตัวนี้จ้ะ นี่คือตู้น้ำที่ไม่ใช่ตู้หยอดเหรียญ แต่เขาจะให้เราสแกนนะครับ เพื่อจะเลือกของหยิบแล้วจ่ายเงิน ซึ่งถามว่า อ้าว เขาไม่กลัวของหายเหรอ พี่บอยว่า มันมีกล้อง มันมี account แล้วมันจะเห็นว่าคุณหยิบคุณจ่ายหนึ่งหยิบสองไม่ได้อะไรประมาณนี้ คือหยิบได้ แต่คุณก็จะถูกตรวจสอบ เพราะว่าเขาจะมีกล้อง ทุกตัวเนี่ยพี่บอยจะเห็นมีกล้องนี่ไง เนี่ยเขาจะมีกล้องอยู่ น้ำอร่อยนะ พี่บอยกินแล้ว เมื่อวานน้ำนี่อร่อย ทั้งเมืองจะเป็นแบบนี้ก็คือสแกนแอปพลิเคชันของเขา พอจ่ายเงินเสร็จตู้มันจะเปิดได้ พอตู้เปิดได้เสร็จ เราก็หยิบนะคะ ก็จะมีคนมาวิ่งทำกิจกรรมตอนเช้า ลำบาบาบ้ากันไป อากาศเย็นนะ ยี่สิบ นิดๆ คิดไม่ถึงว่าเราจะเห็นอะไรที่มันเจริญหูเจริญตาอะไรแบบนี้เธอ มาจุดถ่ายรูปข้างหลังเขาเป็นอาคารสวยๆนะคะ เรามาเช้าเกินไปแล้วเรามาในแหล่งที่นักท่องเที่ยวเขาไม่มี ตอนนี้กำลังหาร้านกาแฟอยู่ หายากมาก ยังไม่มีกาแฟตกถึงท้องเลย แต่ก็ชอบนะ เพราะว่าได้มาเที่ยวแบบ local มากๆค่ะ